อ้อมพิยดาเปิดใจรักนานสิบปีทนไม่ไหวต้องนอนแยกห้องสามี หลังมีข่าวนักแสดงมากความสามารถอย่างอ้อมพิยดาต้องแยกห้องนอนกับอาร์ตสามี งานนี้หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ล่าสุดทางด้านสาวอ้อมได้ออกมาไขข้อข้องใจว่าสำหรับตอนนี้กลับมานอนห้องเดียวกันแล้ว ซึ่งสาเหตุหลักที่ต้องนอนแยกห้องนั้น เพราะสามีมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคไซนัสทำให้มีอาการกรนเวลานอน ถึงขั้นที่ส่วนตัวนอนไม่หลับ และต้องคอยปลุกสามีตลอดคืน เพราะเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากที่แยกห้องนอนได้สักพัก สามีก็ได้ปรึกษาหมอ และเริ่มกลับมาปกติแล้ว ซึ่งตอนนี้สามารถนอนร่วมกันได้เป็นปกติ นอกจากนี้ทางด้านอ้อมพิยดายังพูดถึงลูกสาวคนสวยว่ามีแววจะเข้าวงการบันเทิงหรือไม่ ซึ่งอ้อมตอบว่าตอนนี้เขาไม่เล่นละคร แต่ชอบตามนักแสดง ชอบถือวอลชอบเป็นเบื้องหลัง ถ้าให้เข้าฉากคือไม่เอาเลย